คนมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแจ็คกันนะคะ วันนี้วันเกิดนางนะ Happy birthday ไอ้แจ็ค
อืม
มึงอยู่กับใครอ่ะ
อะไรของมึงวะใครอืม
อีนี่มันเป็นใคร
อุ้ยเฮียมึงมาได้ไงเนี่ย ฮะ
อีนี่เป็นใคร มึงบอกกูมา
ไม่ไม่ไม่มึงไหนมึงบอกนอนบ้านแม่ไง
มึงทำเหี้ยอะไรกันอยู่ อีนี่มันเป็นใคร
อะไรแล้ว
อีกะหรี่นี่มันเป็นใคร
รุ่นน้องกู
โอ้ยใครกะหรี่เหรอ
มึงหุบปากไปเลยนะอีสัตว์
ไม่ดูสารรูปมึงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ด่าคนอื่นกะหรี่กูไม่ใช่กะหรี่ค่ะขอโทษทีค่ะ
มึงหุบปากไปเลยนะนี่มึงอยู่ในบ้านกูนะอีสัตว์มึงก็บ้านหน้านะ
ขอโทษทีค่ะไม่ใช่กะหรี่เนาะ
ใจเย็นดิเบาเบาเบาๆ
ถ้ามึงสารรูปแบบเนี้ย
เบาๆเหี้ยอะไร พวกมึงทำเหี้ยอะไรกัน
นี่เมียพี่
มีอะไรคุยเบาๆคุยกันดี
โอ้โห ถ้าสารรูปแบบเนี้ยหนูก็ไม่เอาเหมือนกันอ่ะ
มึงนี่ก็ปากดีนะ ที่นี่มันบ้านกู พวกมึงก็ปากดีนะอี
มึงก็ปากเหมือนกันค่ะด่ากูกะหรี่ค่ะ
ออกจากบ้านกูไปดิอีสัตว์ปากดีนะอะ
กูไม่ใช่กะหรี่เนาะ
ไอ้
สารรูปมึงนี่อื้อหือ
นี่มึงนี่มึงถามจริงมึงปล่อยให้มันมาด่ากูตรงนี้เหรอวะ นี่บ้านกูนะเว้ยไอ้แจ็ค
ๆเอาบ้านกูเหมือนกันมึงมึง
บ้านมึงเหี้ยอะไรชื่อกูเนาะ
มึงก็เบาๆดิอายชาวบ้านเขา
แล้วเบาเหี้ยอะไรก็มึงทำอย่างนี้มึงจะให้กูเบาเหรอ
ด่าคนอื่นไม่ดูสารรูปตัวเองเลยงงมากแต่คนกะหรี่
หุบปากไปอีสัตว์กูรำคาญมึง
มึง
กูก็รำคาญเหมือนกันแหกปากด่ากันอยู่นั่นแหละ
ช้าง แล้วมึงมาทำเหี้ยอะไรนี่ผัวกูนี่บ้านกู มึง
กูก็รู้ว่ามีเมีย
มึงไม่รู้ตัวเหรอมึงทำส้นตีนอยู่
กูก็เอาทำไมอ่ะ
มึงแย่งผัวคนอื่นอ่ะ
เออมันสิทธิ์ของกูทำอะไรก็ได้ชีวิตกู
เออ
พ่อแม่กูไม่ได้ห้ามกู
ก็หน้าด้านดีเนาะ
มึงมึงใจเย็นดิกูว่าเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยคุยกันดีกว่าป่ะค่อยค่อยคุยกันนะใจเย็นก่อน
นี่
ค่อยๆคุยเหี้ยอะไรฮะ
มึงใจเย็นก่อนนะนะนะนนเกิดไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยมึง
มึงกูของแหละกูไหว้ละกูไหว้ละขอเบา
กูมึงรู้ป่าวว่ากู กูแบบ กูทิ้งทุกอย่างมาเพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดมึงเลยนะเว้ย แล้วมึงทำแบบกูอย่างเงี้ยมันมึงเหี้ยกับกูอย่างงี้วะ ฮะ มึงให้อีนี่มายืนด่ากูในบ้านกูอ่ะมึงมึงจังไรเกินไปป่าวะฮะ
ก็มึงด่ากูก่อนปะ
มึงหุบปากเลยอีสัตว์กูไม่อยากจะคุยกับมึง
ๆกูว่ามึงใจเย็นๆก่อนนะกว่าค่อยๆคุยดีกว่านะมึงอย่าโวยวายมึงอย่าโวยวายเรื่องแค่นี้เองเข้าใจปะเข้าใจปะ
แค่นี้เหรอ
เออใช่ปะ
ถ้ามึงเปิดมาเจอกูนอนกับคนอื่น มึงแค่นี้กับมึงปะมึงโอเคใช่ปะ
กูไม่โอเคหรอกเพียงแต่กูกูเนาะ
แล้วมึงให้อีกะหรี่นี่มันมายืนด่ากูที่บ้านกูมึงหุบปากอีสัส
มึงด่ากูก่อนค่ะ กูไม่ใช่กะหรี่เนาะฉันพูดใหม่
มึง
หุบปากอีสัสมึงหยุดมึงให้อีนี่หยุดพูดไปดิ
ด้วยว่ากูไม่ใช่กะหรี่เนาะไอ้สัส มึงอะดูสารรูป
โอ้โอ้
มึงหุบปากมันเดี๋ยวนี้ไหม
ตัวเองก่อนก่อนจะด่าคนอื่นอะ
มึงก็บอกว่า
ถ้ามึงไม่หุบปากมันกูจะจัดการมันเลย
มึงใจเย็นมึงอย่าเบาๆ
ฮะ มึงเป็นเหี้ยอะไรกันนักกันหนาวะ
โอ้มึงใจเย็นก่อนได้ไหมมึงไอ้อะก็ใช้กำลังใช้กำลังมึงบ้าปะเนี่ยคุยกันได้
ไอ้หุบปากมึงเป็นคนผิด
กู โอ้ย
หุบปากไปเลย
โอ้
แล้วที่นี่บ้านกู ถ้ามึงรักกันมาก มึงออกไปเลย
อะไรนะมึงบอกว่าอะไรนะบ้านมึง
เออ บ้านกูชื่อกู
ชื่อมึงน่ะเงินกูน่ะ
ก็แล้วไงอะก็ชื่อกูอะมึงเหี้ยกับกูอะ
ไอ้ทำงานมามึงก็หาเงินให้กูหมด มึงก็หักเงินกูหมดไป
มึง มึงจะไปไหนไอ้สัสมึงมึง
เว้ย ไปไป
มึงเหี้ยกับกูเนาะ
อะไรชิบหายเถียงกันมาถึงก็โวยวาย
มึงมึงเหี้ยกับกูและที่บ้านกูเพราะฉะนั้นกูไม่สนใจว่าบ้านนี้จะเงินใครแต่มันชื่อกูจบไอ้สัสมึงออกไปอยู่
กูเหี้ยอะไรกับมึง มึงไม่เคยถาม บ้านกูเหมือนกัน
เออ
เอ้ามึงอยากอยู่มึงอยู่เลย บ้านมึงอ่ะมึงอยากอยู่อยู่ไปเลย
เออ
ไปละเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงไปอยู่ด้วยกันเลยนะ
มึงเถียงเลย
มึงเอาอีกหลีเนี่ยไปอยู่ด้วยกันเลยนะ
เออมึงเถียง
กูไม่ใช่กะหรี่เนาะไอ้สัส
ไปออกไปออกไปให้หมดเลย
กะหรี่เนาะไอ้เหี้ย.
ไป